สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำหวานกันอีกแล้วนะคะ กับโครงการดีๆค่ะ โครงการรณรงค์เด็กไทยกินข้าวไทยกันนั่นเองค่ะ ที่ได้จัดขึ้นนะคะ โดยกรมการค้าภายใน และสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยและ Medeeshow ด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะหวานมีเรื่องดีๆ หรือว่าทิปส์ดีๆนะคะ มากับทุกคนที่อยากจะหุงข้าวแบบรวดเร็ว แล้วก็ทันสมัยกันนั่นเองค่ะ Hello, welcome, and you are here with me again, Wan. I am the guest host for a very cool and very awesome rice promotion event. And today, of course, I am standing next to the microwave, and you know it, I am going to show you how to cook rice with a microwave. และวันนี้นะคะแน่นอนค่ะหวานยืนอยู่ใกล้ๆกับไมโครเวฟทำไมหรอคะ เพราะว่าวันนี้จะมาแสดงการหุงข้าวโดยใช้ไมโครเวฟกันนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ เด็กเล็กๆยังทำได้เลยนะคะ วันนี้นะคะข้าวที่เลือกมาสำหรับการหุงข้าวกับไมโครเวฟเนี่ยเป็นข้าวสายพันธุ์พิเศษนะคะ ข้าวหอมปทุมธานีกันนั่นเองค่ะ And as for the rice strain today is a very special rice strain by Thailand, of course, and it is called ข้าวหอมปทุมธานี It is um, brown rice that has many benefits. What kind of benefits? Let's see. เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหุงข้าวกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยต้องมีถ้วยตวงนะคะสำคัญมากๆเลยจะได้หุงแล้วเอ่อหอมนุ่มพอดีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาตักข้าวใส่นะคะถ้วยตวงกันนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าจะหุงคนเดียวนะคะ อาจจะถ้วยเดียวหรือสองถ้วยได้นะคะ ตักอย่างนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เป็นข้าวกล้องที่มีเม็ดเรียวยาวนะคะ นี่ค่ะ หวานก็ตักมาประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้มีคนเดียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะหุงเยอะเกินไปอ่านี่นะคะ แล้วก็เอามาใส่นี้ในถ้วยนี่นะคะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ And as you can see here, I just put enough for one cup of rice. Um, if you're living alone, of course, just one cup or two cup is enough. And um, if you want more, of course, just add, you know, two or three cups นะคะ Ah, using a cup is very important so that when you cook the rice, it will come out just right. และขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำนะคะ น้ำเปล่านั่นเองนะคะ หรือว่าน้ำเปล่าบริสุทธิ์นะคะ มาใส่ข้าวเพื่อที่จะซาวข้าวรอบหนึ่งก่อนนะคะ จะเห็นแบบมีสีออกมานิดนึงนะคะอาอาจจะเป็นเศษนะคะ เศษข้าวนั่นเองค่ะ So of course the next step, you want to wash your rice first because of all the dust or the rice particles. You can wash your rice one time with uh, clean water นะคะ Ah, and just wash it as you see the color change a little bit. And then we're going to pour the water out and then we're going to be ready to cook the rice. เอาละค่ะเมื่อกี้นะคะ เราก็เทน้ำทิ้งแล้วนะคะซาวข้าวไปรอบหนึ่งแล้วก็เทน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ ก็เอาถ้วยมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อัตราของการหุงข้าวกล้องนะคะ ต้องใช้น้ำสัก หนึ่งจุดห้า นะคะ จะพอดีค่ะ And here the next step นะคะ As you see, I pour the first water out already after you wash the rice, and now I'm using the cup to put in one point five um, one point five cup of water. Ah, so that it can just cook just right because this is a brown rice. It's not like a normal rice นะคะ And now we're ready to put the rice in the microwave. ขั้นตอนต่อไปนะคะ ถึงแล้วนะคะของการที่จะหุงข้าวนะคะในไมโครเวฟนั่นเองอ่าใส่เข้าไปเลยนะคะนี่ค่ะโอเคการหุงข้าวนะคะในไมโครเวฟกับข้าวกล้องนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่วันนี้หวานใช้ หนึ่ง ถ้วยก็จะเป็น สิบห้า นาทีค่ะ Okay, and just now I just put the rice in the microwave with the water ready. You use about fifteen to twenty minutes in cooking usually, but today I will use fifteen minutes because I only use one cup of rice. So เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะ สิบห้า นาทีครบแล้วอ่ามาดูกันเลยนะคะ อืมโอ้หอมมากๆเลยนะคะข้าวกล้องอย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าจะมีความหอมอ่อนๆ แต่ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะร้อนมากโอ้โห อืมหอมมากๆเลยนะคะ กับข้าวกล้องนะคะ ข้าวหอมปทุมธานีนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะอ่าเดี๋ยวเอาช้อนคนให้ดูก่อนนี่นะคะ โอ้โห อันนี้นะคะเราเหมือนหุงข้าวธรรมดาเลยนะคะ ในหม้อหุงข้าวนะคะ หุงกับไมโครเวฟก็ได้นะคะ ใครอยากจะให้นุ่มมากขึ้นนะคะ ลองบวกไปอีกสัก ห้า นาทีนะคะ As you can see นะคะ uh, the rice right now is totally cooked นะคะ just to perfection, and if you want it to be a little softer, you add about five minutes more. Here, this is so good, guys. อืมค่ะอืมอร่อยมากเลยนะคะ รสชาติ ของข้าวกล้องนะคะ อย่างที่บอกว่ามีความเหนียว แล้วมีความหอมอร่อยมากค่ะ And as you can see, I just tasted the rice, and this is a very good brown rice. It is a little sticky, and the taste is actually not plain. So it's very tasteful, very flavorful. You can even eat it um, just by itself or with น้ำพริก if you like Thai food นะคะ So I really recommend this for anyone who's a health lover. This is so yummy and delicious.
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะได้เห็นทิปดีๆกันไปแล้วนะคะ กับการหุงข้าวโดยใช้ไมโครเวฟแบบง่ายๆ ทันใจทันสมัยด้วยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้กันค่ะ And today you have seen how to cook rice like so easy or in an easy way, just using a microwave for fifteen or twenty minutes only. ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแวะชมนะคะ คลิปดีๆของเราในวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ And today we thank you so much for dropping in. Please uh, press like and share the video about how to cook Thai rice so easy นะคะและวันนี้นะคะน้ำหวานก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคราวหน้าค่ะ And see you next time, everyone. Bye bye. สำหรับข้าวปทุมธานีนะคะ หรือว่าข้าวกล้องหอมปทุมธานีนะคะ ก็เป็นสินค้าที่มาจากแหล่งภูมิศาสตร์ค่ะ เป็นข้าว จี ไอ นะคะ ขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินปัญญาค่ะ ข้าวกล้องหอมปทุมธานีนะคะ เป็นข้าวกล้องที่มีการผสมนะคะของข้าวกล้อง ข้าวเปลือก และข้าวขาวที่แปรรูปมาจากข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งค่ะ Okay, so as you can see, uh, the rice is called ข้าวกล้องหอมปทุมธานี It is the brown rice that has been mixed up with um, ข้าวเปลือกข้าวขาวนะคะ uh, so it is processed rice that is very beneficial. It doesn't go through any kind of other coloring processing, so it's um, retained the benefits very much นะคะอ่าค่ะสีนะคะมาดูสีของเมล็ดข้าวกันค่ะ สีฟางนะคะ ทรงเมล็ดเรียวยาวนะคะ จมูกข้าวของข้าวพันธุ์นี้นะคะ เป็นจมูกข้าวเล็ก เนื้อเมล็ดเนี่ยมีค่ะสีนวลนั่นเองนะคะ ผิวออกมันค่ะนี่ค่ะเห็นเลยนะคะว่าจะออกมันๆนะคะ แล้วก็พอเวลาหุงสุกแล้วเนี่ยจะเหนียวแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ปลูกในแน่นอนเลยค่ะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ Uh, this kind of rice, of course, is from Pathum Thani province in Thailand. You can see the color. The color is like hay color, and the rice itself is a little long นะคะ and the color is very, very nice and soft. The skin is a little oily. When you cooked it, it's a little sticky. So anyone who likes a little bit of stickiness in their rice, I really recommend this. And oh wow, the smell is just so delicious. You're gonna have to try and cook this yourself.